กิ้งก่ามอวนซาหรือมวันซากิ้งก่าแอฟริกาที่มีสีสันสุดโดดเด่นคล้ายกับ spiderman มองแล้วเหมือนมันใส่ชุดคอสเพลย์ spiderman เลยกิ้งก่าชนิดนี้อาศัยอยู่ในแอฟริกามักพบเห็นได้บ่อยในตอนกลางวันที่มีอากาศร้อนจัดขณะอาบแดดอยู่บนโขดหินในแทนซาเนียเคนยาและรวันดา ตัวผู้จะมีสีสันสดใสส่วนหัวคอและไหล่ตัวผู้มีสีแดงสดม่วงหรือชมพูในขณะที่ลำตัวมีสีน้ำเงินเข้มปะปนกันไป มองแล้วคล้ายกับ spiderman กิ้งก่าตัวเมียส่วนใหญ่จะมีสีน้ำตาลและแยกแยะจากกิ้งก่า Agama ตัวเมียของสายพันธุ์อื่นได้ยาก กิ้งก่าชนิดนี้มักถูกเข้าใจผิดสับสนกับกิ้งก่า Agama หินหัวแดงตัวผู้ควรมีคู่ผสมพันธุ์ประมาณ 5 ตัวและมีอาณาเขตอย่างชัดเจนพฤติกรรมของกิ้งก่าตัวผู้ เมื่อพบตัวเมียตัวที่ถูกใจมันเอาชนะตัวเมียแล้วจะส่ายแกว่งหัวเพื่อเกี้ยวพาราสีกับตัวเมียที่หมายปองไว้ ขนาดของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณ 10-20 เซนติเมตร มีอายุขัยอยู่ที่ 15 ปี อาหารของมันนั้นก็จะเป็นจิ้งหรีดหนอนตั๊กแตนและแมลงต่างๆ ทั่วไป สายพันธุ์นี้ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมเนื่องจากสีของตัวผู้มีสีสันสดใส